เอ่ยทำไมจึงปวด
เออ
ทำไมจึงปวดที่ท้องมันปวดก็เพราะว่ากินข้าวดิบข้าวเอ่ยทำไมจึงดิบข้าวเอ่ยทำไมจึงดิบที่ท้องมันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับเอ่ยทำไมจึงเปียกเอ่ยทำไมจึงมัน
ดูตามแบบน้องผู้ชายไว้พี่ผู้ชายไว้นะครับ น้องผู้หญิงดูตามแบบพี่ผู้ชายไว้ว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับถ้าคุณได้ก็เป็นของคุณเลยถ้าคุณไม่ได้เงินนั้นก็ไม่ได้เป็นของคุณนะ
รู้กติกานะใครถ้าเหรียญห้าขึ้นมาอยู่ที่ปากก่อนปุ๊บจะป้วนทิ้งไปเลยก็ได้แล้วก็รีบมาเป่าแป้งนะครับรีบมาเป่าแป้งนะแต่ห้ามเอามือ เอาแล้วครับผมเอาเอาเร็วเอาเอาเฮ้ยอย่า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 เอาไปเลยไปเลย
เป่าเลือกเลย
เป่าเป่าเร็วเป่า
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ใครได้ใครได้เร็ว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 ข้าไป
ข้าไปข้าไป
ข้าตังขึ้นมา ข้าใช้มือข้าใช้มือข้าใช้มือข้าตังดิข้าใช้มือข้าตัง
หันหน้าไปนู้นหันหน้าไปนู้นหันหน้าไปนู้นหันหน้า หันหน้าไปนู้น หันหน้าหันหน้าไปนู้น
ปากคาบขึ้นมาปากคาบขึ้นมาเอ้ยครบนะ เป่าไปเป่าไปไม่ต้องไปสนใจอันเดียวก็ได้อันเดียวก็ได้ไม่เป็นไรอันเดียวก็ได้
อ่าได้เอาไป
อันเดียวก็ได้เออ
อ่าหยิบหยิบมาใส่ปากเลยลูก
หันหน้า
อ่า
หันหน้าหันหน้าหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
อ่าเก่งลูก อ่าเก่งลูก เด็กบอก
นี่มาใกล้ๆครับจะได้เปื้อนใกล้ๆหน่อย
เราจะนับ สาธุสาธุ
อ่าใช้มือได้นะลูก
โอ้โห อ่าเกมนี้เสร็จสิ้นแล้วครับ
ดีนมูลประโคนนะครับอัฟรินแวดอลนดฟาตินีบินมะแอนะครับไซฟุดดินฮายีมามะนะครับปูนะครับมุกลิศปูเตะนะครับสุวิชาดาผลเจริญนะครับ สักครู่นะครับน้องๆนะครับไม่ต้องชิดกันมากนะครับระยะห่างตะกี้ท่านระยะห่าง
นี่ครับตังหนึ่งพันบาทเออนี่ครับเรียบร้อยครับ เฉพาะในเป้นะครับ รวมเป้รวม
ไปครับนี่มาทางนี้ลูกบินด้วยขอบคุณลุงบินด้วยลูก
อ่า ได้รับรับรับ
ขอบคุณค่าด้วยลูกขอบคุณลุงบินด้วยลูก
ใส่ใส่ให้มันดู
ครับ
อ่ารับด้วยลูกรับของด้วยอ่าไป ช่วยเลยครับ อ่าไปลูกไป
นิชัยนะนิกรนะครับอัตรอมีดาเอะ ยุนยิสมะดิง ยาดีมันเชดอเลาะ พันพยาพรนะครับแฉนะครับอับดุลลาฟิมะ พงวิทย์สันสันไพรนะครับเด็กชายมูฮัมหมัดมุด สามแอ ชายมูฮัมหมัดฮาริสมะลี นิอาซานชมานีตวนดือราแมนดไอนีดาโอซากิรดอมิงนะครับ อิรซัน เม่งอัมพันธ์นะครับอานัสอาแวนูริฮันยูโซเนาะ มูฮัมหมัด อาลิฟอาลีนะครับ
โอเคเดี๋ยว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 เขาบอกผู้ชาย
นี่คือชื่อนะครับ ตามลำดับที่ทาง กองร้อยในพื้นที่นะครับรายชื่อครบพอดีนะครับเดี๋ยวน้องๆอาจจะตกใจว่าทำไมชื่อผมไม่มีนะครับ
ขนมมาขนมรถติดนะครับขนมมาไม่ต้องเลือกนะขนมนะรถติดนะครับ ขนมรถติดนะครับขนมครับใส่อะไรใส่ได้ใส่เลยนะครับขนมรถติดครับไม่ต้องเลือกนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยอยากเอานู่นอยากเอานี่นะครับใส่ไปเลยนะครับขนม โอเควันนี้นะครับแจกกระเป๋าหนูก็ห่วง
นี่เป็น ของสุดท้ายนะครับในชุดนี้นะครับ จะเป็นนุมีนะยูเละนุยาตีนตาเยะมูฮัมหมัด รอมฎอนมาดิงนูรูฮิดายะ เป้นะครับล็อกเกอร์แล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะครับเรียนล้วนๆเลยนะครับแต่วันนี้นะครับ
ขนมนะฮะขนมไม่มีเลือกนะครับขนมหยิบใส่เลยนะครับพีพีทีเดียวนะ
ซึ่งก็ในพื้นที่ก็หลากหลายที่สถานที่จัดกิจกรรมนะครับโดยกลุ่มนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่มีช่องทางเลือกในการได้รับรางวัลอันล้ำค่ายิ่งใหญ่ที่สุดณตอนนี้ก็คือ
ดูน้องด้วยนะลูกดูน้องด้วยนะครับ อ่าฝากดูน้องด้วยลูก
เด็กได้เยอะจัง
ครับผม อีกสิบปีข้างหน้าครับพี่บินครับ
มีวันมีวันผู้ใหญ่เมื่อไหร่ได้เจอกันแน่นอนครับ
ครับผมแหมอยากให้ถึงในเร็วจังครับ ครับหลังจากที่วันผู้ใหญ่นะครับพี่บินครับเป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะครับ อ่าสวมเลยลูก อ่าสวมครับอ่า สวมเลย อ่าสวมเลยลูกขวามือขวามาใส่ปึ๊บมือซ้ายก่อนมือซ้ายถือเอาไป ที่มาเนี่ยก็ต้องเป็นห่วงนะครับและก็มีอุปกรณ์การเรียนแล้วก็หลายอย่างนะครับที่กำลังจะต่อนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องเสียใจ ตอนนี้ น้องๆจดใจจดใจจ่อกับจักรยาน เอาละครับชุดสุดท้ายชุดที่สามนะครับกำลังจะ เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตรองรองชาตินะครับ รองชาติตอนนี้อยู่ที่หนองพักมาร่วม ได้รับการประสานจากผู้ช่วยฝ่ายยุทธการนะครับมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราได้นะครับไม่ทราบว่ารองชาติอยู่ส่วนไหนของพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบห้าครับ โอ้โหนะครับมีพี่ๆจูงมือมาอย่างดีนะครับเรียกว่าถุงยางชีพใหญ่กว่าตัว ครับก็ผมดูสีหน้าทั้งผู้ให้นะครับแล้วก็ผู้รับเนี่ยสีหน้าไม่ต่างกันเลยนะครับบ่งบอกถึงความสุขบวกเท่าไหร่บวกพอพอไหม อ่าอ่าเจ็ดคนครับมัดล่อนครับ จบ เด็กครบยังพี่เด็กครบยัง ยังครับถ้าพร้อมแล้วจะมีเดี๋ยวเชิญตากล้องส่วนกลางได้เลยครับ อ่าตอนนี้ท่านรองสี่นะครับตัวแทนของผู้ขับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนะครับท่านรองท่านที่สี่
พื้นที่ของตัวเองเลยครับแดดร้อนครับแดดร้อน
เชิญครับ อ่า อยู่ให้เรียบร้อยนะครับนะอ่า อ่ะนะครับมาทั้งหมดเลยครับอ่าตามที่พี่พินว่าเลยครับมาด้านหน้าเลยนะครับมาทั้งหมดเลยครับอยู่ด้านหน้า
อ่าขึ้นด้านหน้าครับขึ้นถ่ายรูปด้านหน้า
อ่ากลายเป็นเป็นสองชุดนะครับสองชุดชุดแรกเราจะนั่งคุกเข่าด้านหน้ารถจักรยานนะครับสิบสี่กุมภาครับ
อ่า วันผู้สูงอายุแจกจักรยานหรือว่าไงครับวันผู้สูงอายุ
แม่เราไม่มีโอกาสถ่ายรูปนะครับ
นะครับดูกล้องครับ
ครับดูดูดูกล้องครับดูกล้อง
อ่าน้องๆดูกล้องครับดูกล้องครับดูกล้อง พี่ๆก็ถ่ายรูปครับ น้องทหารดูด้วยครับดูด้วย
ฝากกับปกรนะครับช่วยประกบอีกหนึ่งเพลง
ชปคลดู น้อง ตบมือหน่อยอ่าน้องๆขี่ตามไปเลยลูกขี่ตามไปเลย
เอาละครับที
นะครับคนไหนขี่ไม่ได้ก็ถือให้ก่อนนะครับอ่าน้องๆขี่ตามกันไปเลยครับขี่ตามไปเลย
เอาละครับ
นะครับไปที่ที่นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าเจ้าหน้าที่ทหารดูด้วยนะครับดูดูน้องๆด้วยนะครับ
ฝากฝากด้วยนะครับ
ที่ที่อยู่ที่เขตนะครับอยู่ที่เขตนะครับชปคลชปคลตามดูน้องๆด้วยนะครับ
ที่ในเขตนะครับ เอาละครับ โอเคแถวหน้าประมาณยี่สิบคันกำลังจะหมดนะครับตอนนี้นิดเดียวนะครับ
ไลฟ์สดแล้ว เราได้ดูกันแล้วนะครับ
นะครับได้ดูว่าวันนี้
น้องๆที่รีสอร์ทยังรอเราอยู่
เรือสองอีกประมาณเก้าสิบกว่าคันนะครับ
นะครับ อ่า
รู้กันนะครับ อ่านะครับแถวที่สี่
ระวังเท้าเข้าล้อด้วยนะชปล
ระวังระวังระวังให้ดีลูกระวังให้ดีครับ
ระวังเท้าเด็กด้วยนะครับ
อ่าใจเย็นนะครับมีอีกสามคันนะครับชุดที่สามนะครับฝั่งนี้เนาะ
จุงไปเลยลูกจุงไปเลยถ้าได้งี้ไปเลยพาไปเลยลูก พาไปเลยเดินให้ถูกต้อง
โอ้โห
โอ้โห
นะครับ
ขอเสียงตบมือหน่อย
นะครับ เอาเลยครับตบมือตบมือกับเพื่อนๆเลยครับอ่า
สุดยอดเอาเฮ้ยแต่ละ
ทางทีมงานผู้ใหญ่ใจดีนะครับตบมือกับน้องๆในขบวนรถจักรยานยนต์สามรถจักรยานสาม
เบรกเบรก
จากที่จบขบวนนะครับจะมีตัวแทน น้องๆจากโรงเรียนบ้านรามัยนะครับจะเป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณ พี่บินนะครับชื่อเด็กหญิงนศฟาติฮะเจและนะครับ ฟาตาฮะเป็นฟาติฮะเฉยเลยนะครับ
เดี๋ยว
พี่บิน เอาละครับขบวนสุดท้ายนี่เป็น
ครับขอ
ตัวแทนนักเรียน
อ่าเอาอยู่ตรงนี้เนาะ เอ่อขออนุญาต